สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามข่าวคนเปิดโลกทั้งทางช่องทาง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube คนเปิดโลกนะครับ HD TV ออนไลน์นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูข่าววงการเกษตรนะครับ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับได้มีการจัดงานนะครับท่านผู้ชมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะครับประจำปี 2564 นะครับ ซึ่งในงานก็จะมีการจัดนิทรรศการนะครับของหน่วยราชการหน่วยงานราชการนะครับ ของ กระทรวงเกษตรนะครับมีการจำหน่ายสินค้าและร่วมกิจกรรมภายในงานนะครับ เรียนรู้ในสถานเรียนรู้นะครับซึ่งจะมีฐานต่างๆนะครับการปรับปรุงดินการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานการเพาะพันธุ์พืชผักการแปรรูปการเพิ่มผลผลิตนะครับท่านผู้ชม การบริหารจัดการน้ำนะครับซึ่งงานนี้นะครับท่านผู้ชมได้จัดขึ้นณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ ผลิตสินค้าเกษตรศูนย์สปก.ตำบลเวียงสาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่ไล่รวมพลังนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ จังหวัดนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามมา ปฏิบัติราชการแทนนะครับเข้ามาเป็นประธานในการ เปิด งานนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศในงานนะครับซึ่งมีพี่น้องประชาชน เกษตรกรและก็หน่วยงานราชการจำนวนมากนะครับที่มาจัดบูธแล้วก็ให้ความรู้ของแก่พี่น้องเกษตรกรนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศในงานนะครับ
มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานในวันนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัด ร่วมกันจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือที่เรียกว่างาน Field Day เพื่อเปิดงานให้แก่เกษตรกรที่มาเรียนรู้ รับทราบ เทคโนโลยีใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร การเลือกใช้
การต่างๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็เพื่อเป็นการขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดมหาสารคามผมขอเชิญทุกคนนะครับได้กรุณาปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับท่านเกษตรจังหวัดมหาสารคามพร้อมคณะโดยพร้อมกันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งไว้ณโอกาสนี้ครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับท่านนายอำเภอผดุงศักดิ์อิบเอิบนะครับ
คามในวันนี้ มีการจัดสถานีถ่ายทอดความรู้จำนวน 5 สถานี เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ สถานีที่ 1 ก็คือ การป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานนะคะ สถานีที่ 2 การบริหารจัดการน้ำ สถานีที่ 3 การลดต้นทุนการผลิตในการ เลี้ยงการประมงนะคะ สถานีที่ 4 นะคะ การเพาะพันธุ์ผัก สถานีที่ 5 การปรับปรุงบำรุงดิน และยังมีการให้บริการด้านการเกษตร การจัดนิทรรศการ ให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งกิจกรรมออกร้านจำหน่ายสินค้า ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ Smart Farmer Young Smart Farmer และกลุ่มแปลงใหญ่ต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย การจัดงานในครั้งนี้มีเกษตรกรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงานประมาณ 200 คน รวมทั้งได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือเป็นอย่างดี จากท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย หน่วยงานฝ่ายปกครอง ฝ่ายทหาร กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆ และหน่วยงานภาคเอกชนค่ะ และก็มีหน่วยงานของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม กลุ่มเกษตรกร สถาบันเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer ในจังหวัดมหาสารคาม โอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านเกษตรจังหวัดมหาสารคาม กล่าวเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2564 และเยี่ยมชมกิจกรรม นิทรรศการ ในงานลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ท่านรองคณบดี คณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ท่านผู้อำนวยการสถาบัน AAC จังหวัดมหาสารคาม ท่าน กำนัน ทุกตำบลในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับตำบลเวียงสะอาด ท่านนายกองค์การมหาส่วน ท่านนายกองค์การมหาส่วนตำบลเวียงสะอาด โควต้าจังหวัดมหาสารคาม วิทยาลัยการ ธกส.ทุกภาคส่วนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมตลอดจนสื่อมวลชนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมนะครับด้วยความจริงใจว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับจัดได้ ดีนะครับเพราะว่าเป้าหมายแค่100นะครับแต่ว่ามีเกษตรกรให้ความสนใจ นะครับที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับใช้ที่ฟาร์มหรือที่สวนของตนเองนะครับ เป้าหมาย100แต่ว่ามาเท่าหนึ่งของเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับก่อนอื่นนี่ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านติดภารกิจจริงๆนะครับท่านก็เลยได้มอบหมายให้นะครับดังนั้นท่านคงอยากจะมาด้วยตนเองและรับปากว่าจะหาโอกาสมาเยี่ยมนะครับกลุ่มของไร่รวมพลังและก็สพก.นะครับซึ่งสพก.แห่งนี้นะครับกรุงดวงเงิน เริ่มต้นจากที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ยกระดับตัวเองเป็น smart farmer แล้วยังมาขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนอย่างเดียวไม่พอนะครับยังมาขับเคลื่อนเรื่องของสพก.นะครับแล้วก็ข้าว เกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับและที่สำคัญวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับโดยเฉพาะทีมงานท่านรองนะครับคณบดี ท่านผู้อำนวยการสถาบัน AAC นะครับที่ให้ โอกาสน้องๆนะครับอย่าง smart farmer กรุงดวงเงินที่ได้รวมพลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจังหวัดมหาสารคามเรานั้นตรงจุดนี้เนี่ยนะครับกรุงดวงเงินเนี่ย ขับเคลื่อน ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวแล้วครับมันกลับกลายเป็นว่านำนวัตกรรมเข้ามานะครับหรือว่าการทำเกษตรอัจฉริยะนะครับซึ่งได้ รับการสนับสนุนจากทางอาจารย์ทีมงานของคณะการบัญชีและคณะนะครับเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะครับวันนี้กรุงดวงเงินเองนะครับซึ่งเป็นประธาน นะครับ smart farmer ใน สมัยครั้งที่แล้วนะครับ จนยกระดับผันตัวเองณวันนี้เนี่ยนะครับ เกษตรกรปราดเปรื่องเข้าไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเขาขอชื่นชม ที่มีการ พัฒนามาตามขั้นตอนนะครับ และวันนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่า นะครับวิสาหกิจชุมชนก็แก้ไขปัญหาเรื่องดินสปก.ก็แก้ไขปัญหาเรื่องดิน มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับหลายๆท่าน ผมก็เคยได้ประสานกับทางคุณกรุงเนี่ยบอกว่าถ้าขุดน้ำลึกบ่อบาดาลลึกเกิน70 เมตรขึ้นไปนี่ปัญหาเรื่องน้ำเค็มจะตามมาทันทีนะครับบอกว่าถ้าขุดที่นี่ไม่เกิน50 เมตร ผลปรากฏว่าวันนี้ครับพอแดดมาเนี่ยน้ำจะไหลตลอดไม่หมดนะครับไม่มีหมดเลยดังนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งว่า แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับวันนี้เนี่ยการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องฤดูการผลิตใหม่ ข้อสำคัญทุกท่านที่มาแล้วนะครับ ต้องนะครับลองคิดว่าจะไปปรับใช้ในแปลงนาของตนเองอะไรยังไงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของนวัตกรรม วันนี้นะครับเกษตรกรของเรานั้นถือว่าประสบปัญหาเรื่องแรงงานอย่างเดียว หลักๆเลยนะปัญหาแรกก็คือเรื่องปัญหาเรื่องแรงงาน ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเกษตรกรของเราเนี่ยถือว่าเป็นสวแล้วนะครับไม่ต้องไปเลือกตั้งยากเลยนะครับเป็นสวก็คือสูงวัยนะครับแล้วลูกหลานส่วนใหญ่นี่ก็จะไปทำงานที่โรงงานนะครับแต่ทำยังไงอนาคตข้างหน้านะครับเรื่องของนวัตกรรมเนี่ย นะครับหรือการทำเกษตรอัจฉริยะซึ่งต้องอาศัยทางสถาบันการศึกษา ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางนะครับที่ กรมเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร เมื่อกี้ลืมนะครับขอบคุณทางผู้แทนกระทรวงเกษตรทุกสังกัดด้วยนะครับสังกัดกรมของกระทรวงเกษตรนะครับ ทำยังไงถึงจะมาขับเคลื่อนด้วยกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับข้าวอินทรีย์ ที่ท่านบอกว่าทำไปก็ขายได้ไม่ ราคาไม่แตกต่างจากข้าวทั่วไปนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับมหาสารคามเองเรานั้นที่โรงสีสหกรณ์บรบือนะครับฝากไว้เลยว่าที่โรงสีสหกรณ์บรบือนะครับรับซื้อข้าวอินทรีย์สูงกว่า ข้าวทั่วไปนี่ตันละ200 บาทนะครับ ตอนนี้โรงสีบรบือสหกรณ์นะครับได้รับมาตรฐาน GMP แล้วก็5 ล้าน ดังนั้นการเชื่อมต่อระหว่างกลุ่มข้าวอินทรีย์นะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับโรงสีสหกรณ์ โดยมีการทำ MOU นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสเชิญชวนทาง มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเข้ามาร่วมนะครับเข้ามาร่วม เพื่อที่จะ MOU ร่วมกับทาง สหกรณ์โรงสีบรบือแล้วก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรที่เป็นต้นทางกลางทางและปลายทางนะครับซึ่งมีโรงสีสหกรณ์บรบือเนี่ยเป็นหน่วยงานที่แปรรูปให้นะครับแล้วปลายทางก็จะมีตลาดประชารัฐมีพาณิชย์จังหวัดแล้วก็มีสหกรณ์นะครับซึ่งอยู่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมาทำเรื่องของตลาดช่วยนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะขับเคลื่อนเป็นเรื่องของการทำเกษตรอัจฉริยะนะครับและนอกจากนั้นนะครับ วันนี้นะครับมหาสารคามเราเองเนี่ยนะครับเราไม่ทำงานไม่เดินเดี่ยวนะครับในงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกสังกัดทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับทุกกระทรวงด้วยนะครับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาตรงนี้นะครับและวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วครับว่ากรุงดวงเงินนั้นประสบผลสำเร็จในเรื่องของการทำสมาร์ทฟาร์มนะครับซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด3ฟาร์มด้วยกันนะครับนี่เป็นหนึ่ง ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับและจุดที่2ก็อยู่ที่ ตำบล เชียงยืนอำเภอเชียงยืนนะครับสวนเมธาบำรุงสุขนะครับแล้วอีกหนึ่งก็คือฟาร์มเห็ดนะครับเริ่มจากฟาร์มเห็ดก่อนอยู่ที่บ้านตำแยตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยนะครับ เกษตรกรของเราไม่ต้องไปเดือดร้อนนะครับพออากาศแห้งอากาศน้ำไม่พอมันก็จะปล่อยระบบลงไปเองนะครับนี่แหละครับคือการทำเกษตร อัจฉริยะ ซึ่ง การทำเกษตรในอนาคตผมถึงบอกว่าณวันนี้เราเป็นสวนะครับทำยังไงถึงจะเอาคนรุ่นใหม่ ผู้ที่เก่งเรื่องของไอทีเนี่ยกลับเข้ามาทำเกษตรได้ นะครับทำเกษตรได้ถ้าจะให้เขาถือจอบ ไถนาด้วยตนเองไปไถทำปรับตนเองนี่คงยากนะครับแต่คนรุ่นใหม่เขาจะใช้ เนี่ยก็ฝากทางทุกท่านนะครับโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องศูนย์สถาบัน AC แล้วก็คณะของอาจารย์อ้อมที่มาศูนย์นวัตกรรมซึ่งท่านดูแล 12 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นโจทย์ที่เราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันว่า เราจะพัฒนาตรงนี้เอาคนรุ่นใหม่กลับบ้านนะครับซึ่ง จากข้อพิสูจน์ตรงนี้ถือว่าไล่รวมพลังเราก็ประสบผลสำเร็จครับ โอกาสนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนแล้วครับที่ได้มาร่วมกันจัดงานนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีและ ขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้มีอะไรก็ปรึกษาท่านเกษตรอำเภอทุกหน่วยงานนะครับท่านมีปัญหาเรื่องน้ำก็ปรึกษาหารือกันได้นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่ร่วมจัดงานวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านประธานนะครับได้ลั่นฆ้องชัยนะครับ เป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ครับจัดพื้นที่ให้ <laughs> ท่าน ผู้แทนประมงจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้ายงยุทธสุขมี ไม่
ในการตีแรง
ครับปรบมือครับโอ้เสียงดังกระหึ่มนะครับไปทั่วจังหวัดมหาสารคามทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะครับนี่นะครับครับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทางท่าน อาจารย์จากมหาสารคามนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.นะครับ เกรียงศักดิ์นะครับจันทีนอก ได้กล่าวนะครับ แนะนำในเรื่องของนวัตกรรมนะครับที่ท่านได้มาทำจัดทำให้ณบริเวณสวนตรงนี้นะครับของคุณกรุงดวงเงินครับ
นี่ค่ะอยู่ข้างหลังค่ะเดี๋ยวเอาลงตรงนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เขาเอาลง อ๋ออาจารย์พูดต่อใช่ไหมคะ
ท่านอาจารย์ได้พบปะในเรื่องของนวัตกรรมนะครับในส่วนหนึ่งนะครับที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วก็จะมอบนวัตกรรมให้สำหรับเจ้าของสวนนะครับกรุงดวงเงินด้วยนะครับทาง
อ๋อ
อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
ครับเรียนท่านประธานในพิธีนะครับเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับผู้นำชุมชนแล้วก็พี่น้องเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในนามของตัวแทนคณบดีคณะการบัญชีและการจัดการนะครับในฝ่ายนวัตกรรมและบริการวิชาการ ซึ่งถือว่าคณะการบัญชีและการจัดการนะครับนอกเหนือจากภาระการสอนนะครับยังมีเรื่องของงานวิจัยยังมีเรื่องของการทำนุบำรุงและบริการวิชาการ นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะมา ส่งเสริมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับการทำสมาร์ทฟาร์มการทำ IoT ต่างๆรวมไปถึงการส่งเสริมนวัตกรรมทางธุรกิจ นะครับแล้วก็สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายทุกภาคส่วน นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับเราหลังจากนี้ไปนะครับความร่วมมือต่างก็คงได้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้ ดำเนินกิจกรรมได้อย่างราบรื่นแล้วก็ส่งเสริมให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
กับทาง มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับมี สิ่งที่จะมอบให้แก่ทาง เจ้าของสวนนะครับเอา ด้านบนเวที นะครับนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมสู่ชุมชนนะครับ เป็นที่ทาง สนะครับได้ มาจัดทำแล้วก็ เจ้าของแปลงนะครับ <laughs> สักครู่ก็ได้แนะนำเจ้าของแปลงนะครับนี่คือเจ้าของแปลงนะครับคนขยันนะครับ คุณกรุงบัวเงินนะครับหนุ่มเมืองชนนะครับ มามีครอบครัวอยู่ที่พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ตั้งแต่เป็น young smart นะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ นะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็น smart farmer รุ่นเก่านะครับตอนนี้ นะครับเป็นนวัตกรรมต่างๆที่ทางมมส.ได้มอบให้นะครับได้จัดทำ เพื่อเป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับซึ่ง ทางมหาลัยมหาสารคามก็คิดว่าจะได้ขยายผลนะครับไปยังทุกที่นะครับ ครับขอบคุณท่าน อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ครับผมเชิญท่านอาจารย์ทั้งสองท่านครับ ครับท่าน ปลูกให้ท่านได้ดูแลนะครับได้เจริญก้าวหน้าได้ดูแลพี่น้องชาวพยัคฆ์ เดี๋ยวมันจะมี ครับมีกระเช้าเป็นผลผลิตทางการเกษตรให้ทั้งสี่ท่านครับท่านเกษตรอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยให้เกียรติเป็นตัวแทนมอบครับ เป็นผลผลิตทางการเกษตรนะครับ จากประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นเขยเกษตรนะครับ มาเตรียมงานช่วยเรา 2-3 วันนะครับ โอ้ข่าวเราไปไกลเลยไปถึงเนเธอร์แลนด์นะ ครับ
มือกล้องมือ
ป่วยวัคซีนโควิดก็เอาอยู่เลยเนาะ ขอบคุณนะครับท่าน ยุทธพงศ์เกียรติเสถียรนะครับเห็นยังครับ
โอเคนะแดงเนาะ
เราเนี่ยนะ รออยู่เยอะเลย
มาอีกมาอีกมา
เต็มมือแล้วพี่ ประมาณก็เต็มมือ รับจากนายอำเภอเนี่ย ข้าวเลย มาครับ อาจารย์รอก่อน เอากลับไปนะ ครับ รับของคนนึงครับ
มารับนายก่อนมารับนายก่อนแล้ว
ได้ครับมารับหน่อยรับข้าว พี่มารับข้าวเด้อพี่ครับ มาครับนายครับ ถ่ายรวมก่อนได้ไหมก่อนถ่ายรวมกันสาวๆก่อน ใช่ใช่
มีแต่คนสวย
อาจารย์ครับถ่ายรวมก่อนครับกับสาวๆหน่อย ทำไมครับ ถ่ายรวมกันครับถ่ายภาพรวมก่อน
น้อยจังเลยครับต้องใหญ่กว่านี้
ระวังต่อครับนายระวังต่อกัน
ตรงนี้ไหมตรงนี้
มายืน
ท่านอยู่ตรงกลางมา คุกเข่ากันได้ไหมถ้าเราคุกเข่ามา
โอเคสายย่อสายย่อเชิญ อันนี้คัดออกท่านเข้าในถิ่น
ผมคัดของขี้เหร่ที่สุดมาพี่คิดดูนะ
นี่ขนาดขี้เหร่
ครับขี้เหร่ที่สุดแล้วครับผม
ก็เกษตรส่วนใหญ่คัดออกจากที่อื่นเอามาอยู่กับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยเรียบร้อยแล้ว ไปน้อง
ลงแปลงนาให้เป็นตัวอย่างก่อนนะ
ลงเลยครับ
พี่กรุงลงแปลงนาให้เป็นตัวอย่าง
แล้วเราก็หวานกระจายแล้วก็ปั่นนะครับ เป็นหน้าเราจะหวานเป็นหน้าไปอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่เราจะเป็นหน้าเราก็ปั่นครับ กระจายนะครับเรา ยากันหน่อยครับโอเค
วัดไปตรงนี้นะอาจารย์
ใช่ครับนายเราหวานกระจายกันครับนี่อย่างเงี้ยครับหวานข้าวครับ ไปเดินหน้าครับเดินหน้าเดินหน้า โอ้
ตากันนะ วัดภาพเลยครับไม่ต้องเกรงใจ
มาเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าหย่อมไหนจะหนา